คิดทั้งวันวันนี้ทำอะไรกินนะคะ คิดไปคิดมารู้ไหมได้อะไรคะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวร้อนๆค่ะ แล้วก็ของคุณสามีนะคะ ได้ผัด ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ ผัดหมี่เหลืองนะคะ เห็นไหมคะ วันฝนตกตก ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ผัดบะหมี่ แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ เห็นไหมคะ ไข่เจียวร้อนๆเลยค่ะ ไข่เจียวใส่ต้นหอมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้นหอมผักชี เห็นไหมคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย เห็นไหมคะ สำหรับคนว่างๆ ฝนตกๆ <coughs> sorry คิดตั้งนาน เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง แต่พอได้ออกมาคือไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวเห็นไหมคะ อู้ย วิธีกับกับไข่เจียวไม่ได้ได้นั่นเลย ไม่ได้เลย ไม่ได้ work เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่เจียวร้อนๆ แล้วก็ผัด ผัดหมี่ของวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ เบื่อกับข้าวมากที่สุดเลยค่ะ เบื่อกับข้าวขอให้ได้เผ็ดๆนะคะ จะมีความรู้สึกว่าชีวิตแบบ มีความสุขที่ได้อะไรแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่แบบเมืองนอกแบบอาหารแบบ แบบจืดๆหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ได้น้ำพริกอย่างเงี้ย โอ้โห คิดถึงมากเลยเมืองไทย แต่ทุกที่นี่ก็โอเคนะคะ ทำกินเองได้ค่ะ ไข่เจียวร้อนๆ ผัดหมี่ร้อนๆนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคนะคะ